สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอกับผมลากุ้งนะครับผมเจ้าชายแห่งวงการเกม นี่ไม่มีใครตั้งกูตั้งของกูเองนะครับผมวันนี้ผมมากับรายการฟีฟ่ามาหาไร วันนี้ครับเรามาอยู่กันที่ม.รังสิตครับผม อ๋อสุดยอดมากเลยครับที่นี่วันนี้ผมบอกเลยว่าเดือดคุณผู้ชมเพราะผู้เข้าแข่งขันของเราที่มาในรายการนะฮะวันนี้เป็นสามคนที่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนผมว่าอย่ารอช้าครับไปเจอกับเขาทั้งสามคนกันเลยมา
สวัสดีครั
โอ้
สวัสดีค่
บ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เป็นไง
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
บ้างฮะ น้องลิสสบายดีไหมฮะ
โอ้โหเดี๋ยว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 
สบายดีค่ะ
สบายดีนะ
ดู
อะไร
ผมหวัดดีพี่ก่อนเลย
ดูพี่ไม่เข้าหาพวกผมเลย
เอ้า พี่พี่แว่นสวัสดีครับคุณเบลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เบลขอบสนาม
อ่า
สวัสดีครับอ่าวันนี้เป็นอากาศร้อนไหมฮะน้องอลิส
ร้อนนิดนึงค่ะ
นิดนึงเนาะดีแล้วที่ใส่ที่ใส่หมวกมาเดี๋ยวผิวเขา วันนี้คุณทั้งสามคนครับต้องมาแข่งในรายการของเรานะฮะ
ครับผม
ฟีฟ่ามหาลัย FIFA Online 3 ค่ะ
ครับ
ปกติเล่นเกมหรือเปล่า
เล่นครับ FIFA Online สาม
เล่นนะฮะใช้ทีมอะไร
ครับ ผมใช้แมนเชสเตอร์ซิตี้
โอ้ คุณคุณเล่นป่ะคุณเบล
ครับผมเล่นครับผมชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
น้องลิสเรื่องฟุตบอลฟุตบอลฟีฟงฟีฟ่านี่เป็นไงฮะ
ค่ะ ไม่ค่อยได้ดูไม่ค่อยได้เล่นใช่
ไม่ค่อยได้ดูใช่ไหม เอาเป็นว่าวันนี้ครับทั้งสามคนครับจะต้องมาแข่งขันรายการของเราครับรับประกันว่าพวกคุณนั้นจะต้องเจอกับสิ่งที่พวกคุณนั้นไม่เคยเจอมาก่อนอย่างแน่นอนและกติกามันคืออะไรอ่าดูไหม ดู
ดูค่ะ
ดูดูเลยจะถามทำไม
และสำหรับกติกาการแข่งขัน ผู้เล่นทั้ง สาม คนจะต้องเป่ายิงฉุบเลือกกุนซือ ซึ่งมีหน้าที่ช่วยค้นหาบุคคลปริศนาที่ซ่อนตัวอยู่ในมหาวิทยาลัย เมื่อแต่ละคนได้กุนซือประจำทีมแล้ว ก็จะต้องหยิบคำใบ้ซึ่งแต่ละทีมจะได้คำใบ้ที่แตกต่างกัน เพื่อออกไปค้นหาและนำตัวบุคคลปริศนามาให้ได้ และแต่ละทีมก็จะมีกรรมการ โดยที่กรรมการจะมีบทบาทคือลงโทษทีมผู้เข้าแข่งขันทันทีที่ทำผิดกติกา เช่น การก่อกวนสมาธิทีมอื่น ส่วนอีกหนึ่งบทบาทนั่นก็คือ การให้ทีมผู้เล่นเลือกใบแดงที่ข้างหลังจะซ่อนบทลงโทษไว้ หากผู้เล่นยอมทำตาม ก็จะมีสิทธิ์เลือกใบเหลือง ซึ่งจะซ่อนคำใบ้เพิ่มเติมทำให้หาบุคคลปริศนาได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ซึ่งสุดท้าย หากทีมไหนมั่นใจว่าคนที่เล็งไว้เป็นบุคคลปริศนาที่ตามหา ก็ให้ขอเหรียญ อี พี แล้วเอาไปให้บุคคลนั้น พร้อมพูดว่าขอซื้อตัว และนำเขากลับมายังจุดสตาร์ทให้ได้ โดยที่ทุกทีมมีเวลาทำการแข่งขันทั้งสิ้น สามสิบ นาที
และนั่นคือกติกาของเรานะครับผมนะฮะวันนี้พวกคุณต้องมาตามหาบุคคลปริศนาและกุนซือของเราตอนนี้ยืนตรงนี้แล้วครับทั้งสามคนนี่ แนะนำตัวกันทีละคนเลยดีกว่า
ครับสวัสดีครับชื่อต้านะครับผมถ้าเกิดว่าเลือกผมนะครับบอกเลยว่าที่ไหนเล็กที่ไหนใหญ่ผมรู้หมดเลยครับ
อ๋อเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นี่ต้ารู้หมด
ผมรู้หมดครับ
นะฮะเล็กใหญ่นี่คืออะไรฮะ
ก็ตึกครับตึกตึก
อ๋อตึกตึกเล็กตึกใหญ่อ่ะถ้าเลือกเขาเขารู้จักตึกทุกตึก
ตึกใหญ่ ครับ
นะผมชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อเล็กลิสลาค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมต้าเงียบชิบนะเมื่อกี้ไม่มีคนตบมือเลยทำไมเขาต้องเลือกเรา
ก็เพราะว่าที่นี่หนูอยู่มานานกว่าเขาค่ะ อยู่มานานกว่าเขา
คุณสมบัติแค่นี้ผ่านแล้ว
ต่อเลยจ้าตัวเอง
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าฟารดาอุตมาค่ะ
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไร
เอ๊ะ
อะไร
อันนั้นนั่นตัวอีกทีนะฮะนั่นตัวอีกทีนะฮะ
เอ้ย
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าฟารดาอุตมาค่ะ
พี่ว่าใช่ละ ใช่แล้วล่ะเอาละครับผมน้องฟ้าทำไมเขาต้องเลือกเรา
ทุกซอกทุกมุมของมหาลัยเนี้ยหนูไปมาหมดแล้วค่ะ
โอ
จริงปะเนี่ย
้
Google เรียกหนูว่าแม่อะพี่
โอ้โห ทั้งสามคนนี้ครับคือกุนซือครับที่
ครับผม
พวกคุณนั้นจะต้องประกบคู่กับเขา
ผมเลือกเลยได้ปะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาทีมงานเขียนว่าให้เป่ายิงฉุบทุกคนเลยนะฮะเป่าฉุบนะครับพร้อมเป่ายิงฉุบหยุดครับ
เดี๋ยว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 
เอาละครับเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ ตอนนี้คนที่ซ้ำกันอยู่หนึ่งคนครับอ่ะคู่กันก่อนเลยคุณแบลน้องแรกโอ้ยเบลมึงหมายแล้ว
ดวงเขาจะคู่กันนะ
หนึ่งสองชุบ อ้าวเต็มเต็มครับนี่ฮะน้องอลิสครับ คู่กับน้องน้องฟ้าและแน่นอนครับพี่แว่นครับไอ้ต้า เอาไปครับ เอาไปครับ
เดี๋ยวไม่ผักผักใส่ไล่ส่งน้องเขาอย่างนั้นน่ะ
เอาละฮะตอนนี้นะฮะเรียกได้ว่าได้คู่กันเรียบร้อย บอกก่อนนะฮะว่าพวกคุณนั้นต้องไปตามหาบุคคลปริศนาภายในเวลา สามสิบ นาทีแต่การตามหาในมหาวิทยาลัยรังสิตนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ใหญ่โตเหลือเกินซึ่งไม่ต้องกลัวครับรายการของเรานะฮะมีเรียกว่าเป็นข้อมูลมาให้แต่ข้อมูลนั้นจะแตกต่างกันนะฮะมีข้อมูลที่มีประโยชน์บ้างข้อมูลที่ไม่รู้เอาไปทำซากอะไรนะครับผมในนี้มีสามอันฮะครับ
ครับ
ค่ะ
ใครจะจับก่อน
Lady First ค่ะ
เอ่อ
ผู้หญิง ผู้หญิงต้องก่อน
อ๋ออ่ะอันนี้เห็นด้วยฮะผู้หญิงจับก่อนนะฮะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะถือไว้นะฮะ อันนี้คือของน้องอลิสนะครับผม
ครับ
นี่คือข้อมูลที่น้องอลิสได้ครับคุณผู้ชมเห็นนะครับทีมงานเห็นนะฮะอ่ะต่อไปฮะอ่ะคุณสองคนอ่ะจับเลย จับเลยครับ แล้วแต่เลยฮะจับเลยฮะ
ดูก็ทำกับเราสิพี่
อ่ะครับผมอันนี้ของคุณเบลนะฮะ คุณเบลและน้องเล็ก และนี่นะครับคือข้อมูลของพี่แว่นนะฮะและคู่ขาของเขานะครับ
อย่าเรียกว่าคู่ขาเรียกว่าคู่นอนเลย
เอาละครับตอนนี้ทั้งสามคู่นะฮะมีข้อมูลเรียบร้อยเวลาสามสิบนาทีครับพวกคุณจะต้องไปหาคนคนนี้ให้เจอแต่พวกคุณไม่ได้ไปแค่สองคนครับผมจะมีคณะกรรมการที่ตามสอดส่องพฤติกรรมการไปหาบุคคลปริศนาของพวกคุณและนี่นะครับคือกรรมการของเราทั้งสามคนครับ ตีลังกาทำไมไอ้บ้า เป็นไงฮะหน้าตากรรมการเป็นไงฮะ
ครับผมน่าน่าเชื่อถือ
นะครับผมนี่กรรมการหรือเออเครือข่ายอัลไกด้าครับเนี่ย แล้วถ้าพวกคุณทำผิดกติกาเขาจะเป่านกหวีดตักเตือนพวกคุณอย่างแน่นอนเวลาสามสิบนาทีต่อจากนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอ้ย
โอ้ไอ้เหี้ยแมนกว่ากู
โอเคถ้าพร้อมแล้วสามสิบนาทีต่อจากนี้คอยหาบุคคลปริศนาให้เจอครับใครเจอก่อนชนะไปเลยครับ ลุย
สูงหนึ่งร้อยแปดสิบน้ำหนักหกสิบแปดชอบขึ้นลิฟต์มากกว่าบนไดชอบสนามหญ้ามากกว่าพื้นปูนกรรมการมีความเห็นไหมครับ
เออไม่ไม่มีครับ
ผมจากฟีฟ่าไม่ได้ช่วยเลยเลย
ชื่อจริงมีสองพยางค์ชอบอ่านการ์ตูนซึบาสะเรียนคณะนิเทศเราต้องหาคนที่อ่านการ์ตูน
มันมีสนามมีสนามแถวนี้ป่ะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวเขาได้ยินเดี๋ยวเขาได้ยินคำใบ้เรา
จำไม่ได้จำไม่ได้เราจำสิบครั้งครับ
โอ้โห
โอ้ทีมนี้โหดอ่ะ เฮ้ยพี่กรรมการเดินช้าในการอ่ะ
ใจเย็น กูบอกแล้วไอ้สัส
พี่ใช้ร่างกายเก่งไหม มองด้วยสายตา
เดี๋ยวยังไงนะกรรมการเราผมจะขอคำใบ้เพิ่มอะครับ
ถ้าจะขอคำใบ้
ครับผม
คุณก็ต้องโดนลงโทษ
ได้อ่ะเดี๋ยวผมเป็นนี่
ผมมีใบแดงไหมคุณเลือกสี่ใบ
ครับผมด้วยความไวครับรีบๆหาโจทย์ให้เร็วที่สุดยอมโดนลงโทษเพื่อว่าพอเรารู้คนเราจะได้ไวกว่าคนอื่น ร้องเพลงชาติไทยพร้อมกันจนจบเพลงง่ายๆได้สบาย
ไหนดี
ตรงนี้เลย
ไม่เอาดีกว่า
เฮ้ย
เดี๋ยวเดินไปแถวนู้นดีกว่าครับ
รีบๆตะโกนตะโกน โอ้โห นึกว่าตรงไหนก็ได้เลย
เฮ้ยใช่เปล่าใช่เปล่าถามถาม
ผมว่าใช่
เออใช่ใช่ใช่ชอบซื้อภาษาไหม
กับหมาไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ กูไม่ควรคู่มึงแต่แรกแล้วต้า
มีปีกซ้ายอ่ะไม่มีใครมีปีกซ้ายนะ
รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชา
พี่ทำไมเนี่ย
ด้วยไทยล้วนไม้
ทำไมทีมเขาลงโทษติ๋มยังวะ
สลาเลือดทุกหยาดเป็นชาตินี้ ให้เรียกว่า เพศชาย ชายมึงก็
ตัวสูง
เป็นนักกีฬา
เป็นนักกีฬาไหมคะเตะบอลไหมเตะบอลไหม
โอ้
ไม่เตะกระเทยนะเตะบอลนะ ไม่ผิดเนาะ
ขอคำใบ้เพิ่ม
แต่ถ้าเอาคำใบ้เพิ่มต้องโดนทำโทษนะ
ก็ต้องยอมอ่ะ
เลือกเอา
โอ้ my god อ่ะเราไม่ได้เลือกคำใบ้ก่อนเหรอ
ต้องทำเสร็จก่อนจะให้คำใบ้
สี่ห้า
ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ให้ดู
จ้า
กรรมการบอกว่าขอตัวช่วยไหม
เอาดิมา
แน่ใจเปล่า
เอามองก่อนเอามองก่อน
ขอไหม
เอาหน่อยก็ได้
ได้ได้ได้โอเคครับ
มีสองอันใช่ไหมมีสองอันเนาะ
อ่าอันนี้ครับ
โอเคครับ
เฮ้ย
หยุดจะที่แล้วนับหนึ่งถึงร้อย
โอเคหนึ่งถึงร้อย
ดังๆครับลั่น
หนึ่งถึงร้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แม่ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆนะฮะจะเจอได้ไงฮะยากชิบหาย
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบ
แปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าแปดแปดเก้าสิบ
เฮ้ย ผิดผิดน้ำน้ำใหม่จะต้อนรับ ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่เอา
อะไรไม่ต้องตามมาเลย
กูว่าวางแผนดีเราต้องวางแผนดี
ตามทำไมอ่ะ เมาเขาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนใบแดงเราไม่ตามเขาเราแค่รู้สึกว่า
จะเข้าไปช่วยแต่ว่าเนื่องจากเป็นคุณเบลก็เลย ไม่เอาดีกว่าหาน้องลิสดีกว่า
เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า
จริงเลย
ครับต้องเลือกครับ
ได้อันเดียว
ทำไม่ได้อันเดียวครับผม
ชัวร์
เฮ้ย
ได้คิ้วมาว่ะ
ตาและคิ้ว
โดนทำโทษดีกว่าไหมยอม
ยอมใช่ไหมครับครั้งสุดท้ายนะ
โดน ครับผม
โอเคครับผม
โอเค ดู
เปิดครับ
กินน้ำให้หมดหนึ่งขวดออกมาเลยออกมาเลย สบายมาก
หมดแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
เปิดครับ
เฮ้ย
มีบ้างมีหน้า
และแล้วก็ รอยยี่ละ คือพี่
ครับผม
กรรมการก็เหมือนมือเบสโพลีแคทแน่
ถ้าเธอรักใครมาสักหนึ่งคน
จะขอลายเซ็น
แซวผม
ไม่ไม่ไม่แซว
ยี่สิบครับยี่สิบครับ
ต้ามึงข้างหลังมึงห้ามกูบ้าง
แต่ว่าสีผิวไม่ใช่แต่ว่าเหมือนมากเลยอ่ะ ใช่หรือเปล่าคะ
ขอให้ใช่เถอะขอให้เป็นคนนี้
หน่วยก้านดีค่ะ
ไม่ได้เฉี่ยวหน้าออกตานะเบลกับพี่แว่นอยากที่ผมเป็นกลางอยู่
พิสูจน์หน่อยใช้ร่างกายเก่ง ขอพิสูจน์หน่อยนะคะ
ใช้ร่างกายเก่งไหมคะ
สิบห้านาทีสุดท้ายแล้วนะครับ
สิบห้านาที เฮ้ย
พี่ใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ย
ขอโทษนะครับ
อืม
เรียนคณะไหนครับ
ไม่ใช่ครับ
ไอ้เหี้ย ชอบอ่านซึบาสะไหมครับ
ไม่ครับ
อ้าวเหี้ยแล้วไง
อยากได้คำใบ้คำสุดท้ายแล้ว
หนูชอบตรงกลาง
อ่านเลย
อยู่กับที่สามนาที
หยุดอยู่กับที่แต่คุยกับพี่เขาได้ใช่ไหมคะ
กลัวทีมอื่นมามากพูดเลย เข้ามาแล้วอะ เข้ามาแล้วอะสามนาทียังคะพี่สามนาทียังสามนาทียัง
อันนี้เหลืออีกนาทีครึ่งครับ
ซื้อเหรียญตอนนี้ได้ปะ
ซื้อได้ครับแต่ว่าซื้อครั้งเดียวนะ
ซื้อซื้อก่อนได้ปะเข้ามาแล้วอะ
ก็คือผิดเลย
ซื้อซื้อเลยไหมพี่อลิส
ซื้อค่ะซื้อซื้อหนูซื้อพี่เลยละกันค่ะขอซื้อไหมคะ
ซื้อได้ไหมคะ
ซื้อเลยค่ะซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย
ร้อยแปดสิบ
ซื้อเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรออย่าทำมันเป็นเล่นดิอ้า อ้าใครเป่า
ลุกนั่งยี่สิบ
อ้าวโดนเรื่องอะไรอ่ะ
โอ๊ยตื่นเต้นอ่ะเขามาแล้วทำให้เราแหวะอ่ะ
เราผิดอะไรวะ
ขอตัวช่วยไหม
อีกอันนึงนะ
อ่ะอีกอันนึง
โอเค ตัวช่วยกันนะครับ
ตัวช่วยครับ
ครับ
แบบนี้แล้วกัน
พี่แว่นเขาขอคำใบ้ฮะใช้สิทธิ์ขอคำใบ้
ติ๋ม
ติ๋ม
เราทำมาตั้งร้อยสี่สิบครั้ง
กระจอก
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ตายหยิบเลย
โอ้ ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เอาอีกข้อนึง
เฮ้ยได้ปะ
ได้ปะ
ขออีกได้ปะ
ขออีกได้ปะ
ไม่ได้ครับ
อลิซาอลิซาใกล้ใกล้ใกล้ได้ยังฮะ
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วเหรอ
ซื้อแล้วหนูไม่
กลับบ้านแล้ว
หนูไปเส้นชัยก่อนแล้วค่ะ
อะไรอะไรพี่แว่นอะไรพี่แว่นอะไรใช่เปล่าอะไรเงี้ยเหรอ ยังไง
เฮ้ยไม่ใช่หรอมัว
เออกรรมการฮะอันนี้กรรมการจากฟีฟ่าถ้ามึงเติมพระจันทร์ตรงหน้าผากนี่มึงเป่าหุ้นจิ้นเลยเนี่ย ครับแซวผมอะไรอะไรอะไรแซวผมอะไร อ่ะทำไมล่ะ
เขาจำสิบครั้งครับ
กู หนึ่งสองสาม
เรารอทีมนั้นอะไปเอาใครแล้วเราปาดหน้าเลย ลงตัว
นี่ฮะอยู่ข้างล่างนะฮะทีมพี่แว่นนะฮะ
เฮ้ยเบลเจอบ้างยังเบล
เขาไม่ตอบแล้วว่า
ซื้อ มีคนมาเดาะบอลในอาคารฮะ อยู่ๆก็มีคนเดาะบอลในอาคารครับ เอาละฮะ พี่แว่นพี่แว่นจัดไปแล้ว
ซื้อ ซื้อปะซื้อปะ
ดูกันดูกัน
เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ยังไม่มีต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเขาจะลอง
เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้เชี่ยไม่มีเปล่าไม่มีไม่มี
ซื้อ
เฮ้ย
แน่ใจ
คิดดีๆนะ
ซื้อ
คิดดีๆนะครับ
เอาแล้วมีการแย่งฮะ
จะเหมือนอ่ะเหมือนเอาซื้อยังไง
ใช่ไหมไป
ใช่ เนี่ยเออใช่
เฮ้ยนี่ไหนคนอะไร
ไอ้กูเมื่อกี้
เออไปไปไปนู่นไปนู่น
ลงผมผมวิ่งตามเข้ามา เดี๋ยวอะไรผมตาม
ซื้ออะไร
โอ้โห ผมวิ่งตามเข้ามา
เฮ้ย
รู้ตัวนะครับเฮ้ยพี่ลองถอดแว่นก่อนถอดแว่น
ถอดแว่นหน่อยไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เอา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 
เอาตาตาชั้นเดียวนะ
นี่ก็ชั้นเดียว
เฮ้ยไม่ติดว่ะ
ใช่เปล่า
ไม่เป็นไรรับผิดชอบร่วมกัน
เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย คนนี้เปล่า หกสิบเก้าเฮ้ยใช่
ร้อย
ซื้อ
ไม่มีถุงใต้ตาไม่ได้
ไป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 ขอบคุณครับ
แน่ใจนะครับเอาแล้วใช่ไหมครับ
ยังยังยังไล่ไปแล้ว
ซื้อครับผม
ยื่นเหรียญให้กับเขาเลยครับว่าซื้อตัวแล้วยืนยันไปครับ
อ้าวไปด้วยเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปอะไรยังไง
ไป
ดิวเหรอ อ๋อคุณเบลดิวแล้วนะฮะเอาละครับ
เฮ้ยพี่พี่ นี่เสื้อชมพูนี่อะไรเนี่ยใส่เสื้อบอลด้วย
ดูยังไงก็ใช่พี่แต่ลูกนี้อาจจะขยายหน่อยให้ดูแบบ เฮ้ยที่นั่งอยู่นั่นน่ะ เสื้อชมพูอ่ะ
โอ้โหมาถือเลย
ยิ้มด้วยไอ้ยใช่เลย โอ้ เรียบร้อย
ขอซื้อ
ครับผมโอเคครับ
โอเค
ไม่คิวด้วยอ่ะ
ใช่ โอ้โห
ยังพักได้ใช่ไหมคะกรรมการยังเหลือเวลาปะคะ
เป็นไงบ้างคะคนนี้ขอบคุณทูนหัวของบา
โอ้ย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 
อย่าอย่าแอลครับอย่าแอลลุกนั่งครับสิบทีครับ
ลุกได้อีกแล้วอะค่ะ
แบบนี้ก็ได้เหรอคะเนี่ย
ได้ครับ
กรรมการอ่ะ
เถียงครับ
เถียงเถียงเถียงยี่สิบยี่สิบห้าหกเจ็ดแปด
ชัวร์มั่นใจ
หน่วยการในนักฟุตบอลนะ
เออคือคิ้วอะไรใช่หมดเลย
เอาละครับตอนนี้เหลือเวลาอีกยี่สิบวิสุดท้ายครับขอนับถอยหลังหน่อยนะฮะยี่สิบ สิบเก้า สิบแปดถอยหลังด้วยสิบเจ็ดอ้าวคุณเบลสิบสามมาฮะสิบสองสิบวิสุดท้ายครับ
สิบวิสุดท้าย
มาแล้วฮะอลิสครับ หก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องมาแล้ว
สี่สามสองหนึ่ง หมดเวลาครับเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับครึ่งชั่วโมงนะฮะที่ต้องไปตามหาบุคคลปริศนาตอนนี้พวกคุณมีบุคคลปริศนากันมาแล้วน้องนิดเหนื่อยไหมจ๊ะ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยเนอะ
ใช่
น้องนิดเหนื่อยไหมจ๊ะ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยเนอะนะฮะเดี๋ยวเตรียมน้ำเนิมนะฮะผ้ายงผ้าเย็นให้น้องเขาด้วยผ้ายงผ้าเย็นให้น้องเขาด้วยถามก่อนเลยดีกว่าคุณมั่นใจอะไรในของที่คุณหยิบมาคุณเบลเอาคุณก่อน
ตอนแรกก็มั่นใจครับเพราะว่าดูสูงหนึ่งร้อยแปดสิบน้ำหนักหกสิบแปดเนี่ยหน่วยก้านดูภายนอก
ข้อมูลที่คุณได้นะฮะคือนี้
ครับผม
ก็เลยเอาเป็นเขา
มันกว้างมากเลย
ชื่ออะไรฮะ
โน้ตครับ
คุณโน้ตนะฮะคุณโน้ตนะฮะอ่ะพี่แว่นเอาใครมาฮะ
วันชัยเออ
ข้อมูลช่วยอะไรไหมฮะ
ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย
ในการวิ่งเอาเดี๋ยวนะฮะนี่คือเอามาแล้วก็คือมั่นใจคนนี้อ่ะมานี่ว่ะน้องลิศครับ กับน้องฟ้าไปเอาใครมา
ให้ไม่ใช่ไม่รู้ค่ะคุณพี่หนูอยากได้หนูอยากได้
ครับ
ก็เลยหยิบมา
แล้วเออชื่ออะไรฮะ
ชื่อตีครับ
คุณตีนะฮะเอาล่ะถึงเวลาแล้วครับที่เรานั้นต้องเฉลยครับและบุคคลปริศนา ในวันนี้ คือ คือ น้อง ไทย พี่แว่นครับๆพี่แว่นและน้องต้าครับเจอครับเขาเจอบุคคลปริศนาครับ
คิดไม่ผิดจริง
เจอนาทีสุดท้ายด้วยนะ
และบุคคลปริศนาของเราในวันนี้ก็คือน้องชัยวันชัยจารุนงครานนักฟุตบอลประจำมหาวิทยาลัยรังสิต
น้องชัยฮะทำอะไรอยู่ฮะ
ก็เป็นนักฟุตบอลอาชีพครับตอนนี้
นักฟุตบอลอาชีพ
โคตรหล่อ
นะฮะอยู่สังกัดทีมนะฮะตอนนี้
แอร์ฟอร์สครับ
แอร์ฟอร์สนะฮะซักผ้านี่ขาวสะอาดเลยนะครับผม สรุปว่าตอนนี้น้องชัยเล่นตำแหน่งอะไรฮะ
เอ่อแบ็คซ้ายครับ
ปีกซ้าย
เป็นวิงแบ็ควิงแบ็คคอยเติมซ้ายมีปีกซ้ายข้อมูล พอนิ่มนักกีฬาปุ๊บนี่ดูขี้ยาขึ้นมาทันทีเลย
ตอนอยู่ที่เล่นบอลดาวบอลโชว์ด้วย
มีมีควายกูเห็นติดทุกรอบ จะควายผ่านเอางี้ฮะพวกคุณฮะ คุณเบลฮะและน้องอลิสครับผมไม่อยากเอ่ยคำนี้เลยฮะ พวกคุณนั้นแพ้ในเกมครับ
ครับ
และบทลงโทษของผู้แพ้ รอพวกคุณอยู่ครับและกุนซือก็โดนด้วยนะครับโดนบททำโทษอะไรแก้ผ้าวิ่งสนามหญ้าหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
มันสับปะรดอะไรขนาดนั้นเนี่ย
โหดไปนะครับไปชมบททำโทษกันเลย
และบทลงโทษของเราในวันนี้ผู้แพ้จะต้องปิดตาไปยืนที่ประตูฟุตบอลเพื่อโดนยิงจุดโทษใส่ และผู้ที่จะมาสังหารจุดโทษก็ไม่ใช่ใครก็คือน้องชัยดีกรีนักฟุตบอลมหาวิทยาลัยบุคคลปริศนาของเราในวันนี้นี่เอง
มาถึงเวลา celebration นะครับผมกับช่วงเวลาที่ต้องเรียกว่าต้องขอชื่นชมครับผู้ชนะครับมีคณะกรรมการยืนเป็นสักขีพยานด้วยนะครับนะพี่แว่นครับผมครับผม
ไอ้ยี่มันสิงกูเลยล่ะ
อีกแล้วเอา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  เอาคำหยาบฮะ ไม่สิงกูเลยโอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คนบ้าอะไรฉากมอบรางวัลจะโดนทำโทษและแน่นอนครับนะฮะ หาบุคคลปริศนาเจอมาแบบนี้ครับเรามีทุนการศึกษามอบให้กับมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับผม สองหมื่น บาทรับไปนะครับน้องใช้เป็นตัวแทนมหาลัยเนาะนะครับผมก็รับไปนะครับผมนะจากกาเลน่านะครับฟีฟ่ามาหาลัยแล้วก็ FIFA Online 3นะครับมอบให้เลยนะครับผมเอาละครับ ตอนนี้ช็อตของการมอบรางวัลผ่านไปเราไปดูช็อตที่ทุกคนนั้นรอคอยลอยคอกันดีกว่าว่าบททำโทษของเราตอนนี้ทั้งสองทีมนั้นเขาโดนอะไรกันอยู่ ไปดู เอาละครับมาถึงจุดทำโทษนะฮะโดนใครก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่กรรมแล้วแต่ที่เคยทำกันมา
ก็ถ้าน้องเขาแม่นจริงๆเขาต้องยิงไม่โดนพวกเราจริงไหม
ใช่ค่ะใช่หนูก็เชื่ออย่างนั้นค่ะ
ทีมชาติ
ซึ่งการไปยืนจะบอกเลยนะฮะว่ายืนปิดตาด้วย
ครับผมปิดตาด้วย
ปิดตาครับเบลปิดตาน้องเล็กปิดตานะฮะน้องฟ้าปิดตานะครับผมอลิสปิดตาแต่ขอให้เปิดใจเอาไว้
ครับผม
นะครับผม สักนิดนึงสักหน่อยเอา
พี่ภาคกุ้งค่ะ
อะไรครับ
ไหนๆก็ให้หนูเปิดใจแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ครับ
ไหนๆก็ให้หนูเปิดใจแล้ว
เฮ้ย
ครับ
ไหนๆก็ให้หนูเปิดใจแล้ว
เฮ้ย
ทำไมคะ
<laughs> พี่ไปยืนแทนหนูได้ไหมคะพี่ไปยืนแทนหนูได้ไหมคะ
เอาแล้วดีกว่า
อ้าว
เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นประโยคโชว์ใจ
หนูกลัว
ผู้หญิง
แมนไหม
พูดขนาดนี้แล้ว
แมนพอไหม
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ในเมื่อน้องอลิสพูดถึงขนาดนี้
อ่า
ผมเป็นผู้ชายอกสามสองกระแท้
ครับ
พี่แว่นก็อกสามสองกระแท้
เดี๋ยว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 กูชนะกูกูชนะ
อะไรนะ เฮ้ยเดี๋ยวกูกูพิธีกร
จริงอ่ะหนูก็ไม่เกี่ยงแต่ว่าหนูขอแค่สุภาพบุรุษคนหนึ่งที่จะไปยืนแทนหนูแค่นั้นเองน้องต
เอาไง
เฮ้ยเอาแล้ว
า
เอ้ย
เนี่ยเมื่อกี้ก็ขอถ่ายรูปอยู่อ่ะ
ตา โอเคสรุปต้าเป็นแทนน้องเลยครับโอเค ประจำที่
อ๋อ
โอเคครับตอนนี้ทุกคนอยู่ตำแหน่งที่พร้อมแล้วนะครับน้องชายพร้อมไหมครับ
เฮียเสียวอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมให้สัญญาณเป่านกหวีดนะครับ ลูกแรกนะฮะเรายิงกันทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบลูกเท่านั้นเองนะครับผม เตรียมตัว ระวัง พร้อมลูกแรก ไม่โดนครับลูกแรกครับไม่โดนฮะ
ควันอย่างนี้เลย
และลูกที่สองครับน้องชายขอแบบแน่นๆนะเตรียมตัว โอ้ยข้ามคานครับ ลูกสุดท้ายครับ ยืนจำที่เลยครับ เตรียมตัวนะฮะ เบลยืนดีๆครับ
ครับผม
เตรียมตัว ระวัง
เย้ เฮ้ยไม่ยิงกันทีวะ เอ้ย เอาอย่างเนี้ย โอ้โห โคตรเลวเลย
ผ่านไปนะฮะกับการทำโทษครับคุณเบลเป็นไงบ้างฮะ
โอ้โห
อะไรอะไร
ให้ยืนอยู่ได้คนเดียวแดดเปรี้ยงๆก็ว่าแม่งมันไม่ได้ใช่แม่งเงียบไปแล้วครับผม
ระดับตัว Air Force ข้ามคานไปนู่น กลัวไปโดนพวกคุณเลยเตะออกไปซะอย่างนั้นนะฮะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับน้องอลิสมากๆเลยนะฮะที่ร่วมรายการเนอะโอกาสหน้าเจอกันใหม่เนอะ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับรายการของเรานะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผม
เดี๋ยว
อะไรอะไร
ไม่ขอบคุณกูเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยว
อ๋อโอเคขอบคุณพี่แว่นนะฮะขอบขอบคุณเบลด้วยครับผมขอบคุณนะฮะ
เหมือนเหมือนบังคับเนาะ
เออคือแบบ
โอ้ต้องขอขอบพระคุณพี่แว่นแห่ง
เขาอะ
อันนี้ประชด
ฟีฟ่าออน อ๋อขอบคุณพี่แว่นและคุณเบลขอบสนามด้วยนะครับและแน่นอนฮะน้องชายแอร์ฟอร์ขอบคุณมากเลย
ครับผม ขอบคุณครับ
และคุณเสือน้องสามท่านนะครับน้องต้านะฮะน้องเล็กแล้วก็น้องฟ้าเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมกับฟีฟ่ามาหาไรเราจะไปที่มหาวิทยาลัยไหนนะครับรับประกันว่ากิจกรรมแบบนี้โดนๆแบบนี้ไปหาทุกท่านแน่นอนนะครับแล้วก็มีเงินมอบกับมหาลัยด้วยนะจ๊ะวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ